บรรยากาศเย็นๆ ครับ ให้อาหารปลา นี่ครับ บ่อฟิชชิ่งของเราครับ นี่ปลานิลตัวเล็กครับ อนุบาลไว้ก่อน ให้มันจำที่ทานอาหารของมันก่อน บริเวณหว่านอาหาร แล้วก็ปล่อยครับ นี่ครับ อันนี้ทั้งปลานิลปลาตะเพียนครับ ไซส์สวยๆ ครับ ปลาตะเพียน ไซส์ปลาส้ม 5 ขีด 6 ขีดครับ ปลานิลก็ไซส์ 2 นิ้วครับ เพิ่งลงไป นู่นครับ บ่อถึงนู่นแล้วครับ นี่ โอ้